ชินบีคิสเพเข้าไปท่องโลกของบาร์บี้ด้วยกัน กดติดตามเลย เอาล่ะพาย วันนี้พี่จะ cast นะ ให้พายเนี่ยลองเล่นบทเป็นนางหยาดตอนถูกแขวนคอ ไหวใช่ไหม ไหวค่ะ ไม่มีปัญหาอะไรค่ะพี่นุ สบายมากอยู่แล้วค่ะ บทจิ๊บจิ๊บแค่นี้ พายเล่นได้ค่ะ โอเค ตอนนี้มันมืดแล้ว อย่ากลัวล่ะ โอ้ยไม่ค่ะ พายไม่ใช่คนกลัวผีค่ะ เร็วเลยค่ะ จัดมาเลย ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โธ่ข้าไม่ได้ทำ ข้าไม่ได้วางยาคุณกำไล ช่วยด้วย ช่วยด้วย ข้าไม่อยากถูกแขวนคอ ช่วยด้วย ช่วยด้วย ข้าจะหลอกให้หัวโกนเลยนางดารา นี่แน่ ฮะฮะ ผี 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 ว้าย โอ้ยขำจังเลย อีนางดารา แค่เจอผีแค่นี้ถึงกับหัวโกรนไปเลยอ่ะ โอ้โห สะใจจังเลย เนี่ยนะเหรอ คนที่มารับบทเป็นข้า โอ้ยขวัญอ่อนแบบนี้ มาเป็นนางหยดไม่ได้หรอกอีนางดารา เอ้ย โอ้โห ขำจังเลย พี่หยด พี่ไปแกล้งคุณพายเขาทำไม ดูสิ ตัวสั่นเป็นเจ้าเข้าเลย แล้วเมื่อกี้นี้ถ้าเกิดเขาพลาดพลั้ง โดนเชือกผูกคอตายไปจริงๆ จะว่ายังไงฮะ ก็ดีนะสิ บ้านนี้จะได้มีสมาชิกเพิ่มอีกคนนึง ข้าอยู่กับเองแล้วข้าปวดหัว เหงาจะแย่ เอานางคนสวยนั่นมาเป็นเพื่อนก็ดีเหมือนกันนะ โธ่พี่ แค่นี้ยังบาปกรรมไม่พออีกหรือยังไง ดูสิ อยู่ที่นี่กันมาตั้งกี่ร้อยปีแล้วไม่ได้ไปผุดไปเกิด เพราะพี่คนเดียวเลย โอ๊ย อย่ามาโทษข้านะ นางหยาดเองนี่จริงๆเลย ไป ไปดูอะไรสนุกสนุกกันต่อดีกว่า เฮ้ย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 น่ากลัวจริงๆ ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว พายไม่เล่นแล้ว พายไม่เล่นแล้ว ช่วยด้วย ช่วยด้วย พายไม่เล่นแล้ว คุณพาย คุณพายเกิดอะไรขึ้นคะ อยู่ๆทำไมร้องลั่นแบบนั้นรินตกใจมากเลยค่ะ ผีค่ะคุณริน ผี ตอนตอนที่พายเล่นนะ มีผีโผล่มาหน้าตาน่ากลัวมากเลยค่ะคุณริน เฮ้ย กลัว พายไม่เอาแล้ว พายไม่เล่นบทนี้แล้วนะคะ โอ้โธ่แต่การถ่ายทำกำลังดำเนินไปนะคะ ถ้าคุณพายไม่เล่นแล้วใครจะเล่น คุณรินเล่นเองก็แล้วกัน ไม่เอาแล้ว พายขอไปทำใจสักสองสามชั่วโมงก่อน คุณรินน่ะเล่นบทนี้ไปก็แล้วกันนะคะเอ้ยใช้ stand-in เอาก็ได้ แล้วค่อยให้เขาตัดต่อหน้าของพายแทน พายไม่เอา พายไม่เอาวันนี้เอ้ยน่ากลัว โธ่คุณพาย คุณพายคะ คุณพาย โอ๊ยอะไรกันนี่คุณรินคุณจะเล่นเองเหรอแน่ใจเหรอว่าคุณจะเล่นได้อะคุณไม่ใช่ดารานะถ้าเกิดทำให้กิฟเสียเวลาเนี่ยกิฟไม่เล่นนะคะจะบอกไว้ก่อน เออฉันก็ไม่ได้อยากจะเล่นหรอกค่ะคุณกิฟ แต่ว่าคุณพายเขาเล่นไม่ได้ โอ้ยพายก็เหมือนกันปัญญาอ่อนสิ้นดีเลยผีเผลอจริงๆแล้วมันจะมีที่ไหนกันล่ะนี่มันละครนะโอ้ยดูสิเนี่ยต้องเอาผู้จัดมาเล่นเฮ้ยถ้าเกิดส่งบทไม่ดีทำให้กิฟเล่นไม่ดีนะกิฟจะโทษคุณนะคะคุณริน เออค่ะรินจะพยายามนะคะรินจะเล่นให้ดีที่สุดค่ะ เฮ้ยน่าเบื่อน่าโมโหจริงคิดถูกหรือผิดนะที่มาเล่นกองเนี้ย เฮ้ยคุณกิฟดาราจอมเรื่องมากเพิ่งจะเคยเห็นฤทธิ์ก็คราวนี้แหละวุ่นวายซะแล้วล่ะกองถ่ายกองนี้เฮ้ยปวดหัว หืมนางรินเอ็งเนี่ยเป็นคนที่คุณพระให้ความสนใจมากกว่าใครสนิทสนมมากกว่าใครเอ็งเจอดียิ่งกว่านางพายแน่ฉันจะเอาให้แกจับไข้หัวโกรนมาทำงานไม่ได้เลยเด็กๆถ้าอยากรู้ว่านางรินจะเป็นยังไงต้องอย่าลืมกดติดตามให้กันกดไลค์ให้กันแล้วมาดูคลิปหน้านะจ๊ะเราจะหลอกมันให้หัวโกรนเลยจริงไหม